สวัสดีวัยรุ่นสายปาทุกคน วันนี้อยู่กับผมครับเยเดเจดอก ไป วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรกันดี เรามีทุนมา 8,400 นะ 8,400 8,400 8,400 เล่นเกมอะไรดีครับทุกคน ไปหาลุงกำนันหน่อยดีกว่าไหม 8,400 ผมก็ไปโดนสวีทโบนันซ่าอีกแล้วนะทุกคน สวีทโบนันซ่ามาล่อผมอีกแล้ว ผมมันไม่ชอบใจมันเลย ใช้ทุนโคตรเยอะอะสวีทโบนันซ่ารอบนี้อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อทุกคน จะได้มีคลิปไว้ดูกันนะ ว่า มันมีได้มีเสียนะจ๊ะ ทุกที่ทุกคนทุกคนนะครับลองเปิดหัวดูก่อนเลยไป หมานหมานมันหมานเด้อวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฮด7ดอกด้วยนะครับผมอย่าลืมกันเด้อมังสีโสอ่ะ ไปครับดอกแรกวายช่อง3คูณ3มาแล้ว1ดอกวายช่อง2โอ้โหวายเต็มหน้าขนาดนี้ไม่แจกได้อย่างไร ขอดาวเลยครับขอดาวมาเลยลุงขอดาวมาเลย เอาวะจบคลิปเร็วสักทีไว้เฮ้ย ได้จบคลิปเร็วกว่าเขาสักทีไว้เฮ้ยโอ้โหวายเต็มหน้าไปเลยเพื่อนอย่างชอบ มาดีมาดีไหนไปจ้า วายเต็มหน้าไปดี โอ้ยกำนันมา เซนเซชั่นแนล หมายแรกเราเข้าไปเรา กดไป 1,000 นะ ตอนนี้เรากำไรแค่300นะทุกคน เอาวะเบิกล่องดีจัดเลยวะ แม่วายช่องนี้ไม่ได้ใช้เลยนะ สิ่งที่น่าเสียดายกำไรมา 4,000 นะ ไม่มีดาวลงมาเลยนะแม่ไม่เลื่อนยศให้เลยลุงกำนันเนี่ย ตัวแพงมาตัวแพงมาช่องแรกตัวแพงมาหมดเลยโอ้โห คุณว่าแบตเตอรี่ตัดผมบัตรโซฟไอ้เหี้ยปืน กุบกิบกุบกิบนะครับไม้แรกเรากำไรไป 6,400 เฮ้ยกำไรไป649 บาท ไม้แรกเราก็เบาๆกันไปก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นเราต้องขยายหน่อย มันต้องอย่างนี้ดีกว่า ล้างไปก่อนหนึ่งรอบ ตามด้วย free spin อีก 1,000 มาดูกันว่า โทรศัพท์ตกเลยบัดซบ มันต้องมังสีโสอ่ะไปลุยลุยไปเลยแล้วเพื่อน8หมุนเท่านั้น8หมุนแห่งความฝันของเราดาวมาแล้วครับหนึ่ง วายหลุดวงโคจรไปแล้วหนึ่งวายหลุดวงโคจรไปแล้วสองแต่ดาวมาแทนนะจ๊ะได้บวก spin ไป4 spin นะจ๊ะ เป็น11 spin นะ ไปลุยกันต่อ ไว้ เอาไว้ ถ้าไว้ไม่มาก็เอาดาวมาก่อนก็ได้สะสมดาวไว้ก่อนนะจ๊ะ สะสมรอบหมุนกันหน่อยเร็ว เอาไว้มาหน่อยเอาไว้มาหน่อยจ้าเอาไว้มาหน่อยจ้า ขอไว้หน่อยจ้า นานโอเคโอ้โหช่องนี้ใหม่แก ช่องนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะเอาจริงโอเคโอ้โหมันสวยอยู่ เหลือ5หมุนนะ โอ้โหมาช่องบนนะ โอ้โหวายเรียงกันสวยงามนะจ๊ะ superb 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 กาแฟมาอีกแล้ว501 บาทนะจ๊ะ เราถึงเข้ามา 1,000 บาทนะกับการหมุนไม้ที่2กับ Y West Girl หรือลุงกำนัน โอ้ยโอ้โหวายมาสวยมาก แม่ขาดแม่ตรงนี้ขาดไปหน่อยนะ เดี๋ยว2หมุนนะครับ โอเค แม่นางท่านนี้ มาช่วยไว้ได้ทันแม่นางเจสสิก้านะจ๊ะ เมกะไปครับเมกะบางนะเรากำไรมาแล้วครับ125 บาทวายลงมาสวยขอดาวอีกสักดวงได้ไหมดาวได้ไหมดาวได้ไหมขอดาวอีกสักดวงได้ไหมได้ ไม่ได้แต่ก็ยัง superb นะ superb superb 598 บาทโอ้โหไม้สองเรากำไรมา724 บาทนะเฮ้ยสองไม้มาดีจัดเลยว่ะ ไปต่ออีกเอาแล้วล้างหน้าไพ่ไปสักหนึ่งที โอ้โหไว้สองตัว บ้าบอแล้วต้องไปดังด่วนเลย วันนี้ลุงกำนันแจกนะจ๊ะลุงกำนันแจก ลุงกำนันแจกจ้า เราต้องรีบเข้ามากอบโกยหน่อยนะ8หมุนครับ free spin 8หมุนนะจ๊ะไปครับ Y West Girl Y หลุดวงโคจรไปแล้วเวสอยู่ไหนเวสไม่มี โกแล้วครับโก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 ไม่มาบัดซบ โอ้โหวายคูณ5นะครับแต่เป็นลงอยู่ในหลืบนู้นเลยแม่ ใจร้าย เอาคูณมาก่อนคูณมาก่อนช่องนี้ ขอคูณก่อนครับพี่ ช่อง3มาโอเคช่อง2ก็ได้ช่อง3ก็ดีวายเลยไปแล้ว ดาวมาดาวมาดาวไม่มาลุ้นช่องสุดท้ายครับดาวมาดาวไม่มา เลยอีก2หมุนหัวเสียดายคูณ5ตอนนี้เราซื้อเข้าไป 1,000 บาทนะแต่ตอนนี้เราได้มาแล้ว20 30 40 50 60 70 109 บาทนะครับ หมุนสุดท้ายขอดาวมาสักหนึ่งดวงได้ไหมจ๊ะ ดาวมาสักหนึ่งดวงได้ไหมจ๊ะโอ้ยวายมาสวยจัดแต่มันมาดอกสุดท้ายนะครับ ก็ยังเมกะบางนาอยู่นะจ๊ะ413 บาท รวมเป็น522 บาทครับวันนี้เราไม้นี้เราขาดทุนอยู่478 บาทนะจ๊ะ ล้างหน้าไพ่ไปหนึ่งทีไป ขอปิดคลิปสวยๆหน่อย ไปขอปิดคลิปสวยๆหน่อยไปเมื่อกี้มันไม่แจก เราทุนท่อ 8,000 นะ 8,400 ไปครับเบ็ดไม้ละ 3,000 นะครับ เกลือไปแล้วหนึ่งครับผมวายเวสโก ลุงเล่นกูแล้วลุงไอ้ลุงเวน ดาวมาดาวมาดาวมาไหม ดาวมาโอเค การันตีบวก4สปินไปครับผม วายมาสวยๆหน่อยนะเพื่อนนะ ไหนๆก็แจกก็แจกมันให้สุดไปเลยอย่าไปหย่องแหย่งอะไรโอเควายคูณ5เฮ้ยโอ้โหเฮียลั่นโทษทีครับโอเคครับวายช่อง2มาการันตีการจ่าย3ช่องแรกอยู่แน่นอนครับไนท์ไปแล้วครับ508 บาท เดี๋ยว5หมุนวายเอ้ย ดาวมาอีกแล้วดาวมาอีกแล้วดาวขอดาวอีกขอดาวอีกขอบวกอีก4นะ มีลุ้นนะช่วงสุดท้ายมีลุ้นนะผมบอกเลยนั่นแน่ มีลุ้นกับผีสิ โอ้หมังสีโสอ่ะ ไปแล้วครับเราตามอยู่อีก 2,000 นะทุกคน ยังตามอยู่อีก 1,800 นะจ๊ะโอเคกำนันมาว่า แม่เซนเซ เซนเซไปเลยหมังสีโส 1,900เรากำไรมาแล้ว 2,200 นะจ๊ะอู้กำนันมาอีกแล้ว เซนเซไปอีกแล้วแม่ต้องเอาญาติมาหน่อยแล้วมั้ง แหมปุ๊บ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณกำนันขอบคุณครับลงมาอีกนะครับลงมาอีกนะครับ 2,127 บาทนะครับวายลงมาสวยจริงๆนะบอกเลย เราเอาไม้นี้ 3,000 เรากำไรมา 2,500 นะ โอเค ยังได้มือปืนนะโอ้โหคูณ5คูณ10โอ้โหเมกาบางนาไปอีก1ดอก 1,065 บาทนะครับ โอ้โหเรากำไรมา 3,864 บาทนะ เราเอาเข้ามาเท่าไหร่ โอ้เรากำไร 5,000 นะ สุดยอด ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องเฮียเด็ด7ดอกไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจเฮียกันได้อยากให้เฮียเล่นเกมไหนให้ดูก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับแล้วก็ฝากกลุ่มทีเด็ด7ย่านน้ำไว้ด้วยนะครับก็มีเทคนิคมากมายอยู่ในนั้นมีรวมพลปรมาจารย์นักปั่นอยู่ในนั้นนะครับแล้วมีกิจกรรมแจกเฮดิตแจกอะไรมากมายลองไปติดตามกันดูได้แล้วก็ฝาก เพจเฮียเด็ด7ดอกด้วยนะก็ยังไงก็ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเล่นอย่างมีสตินะหมังสีโสอ่ะ แค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกการรับชมครับผมวันนี้เฮียบวกแล้วเฮียอารมณ์ดี <laughs> บายบาย